ครับ ผมมาในนามตัวแทนเครือข่ายรักพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะ ในรายละเอียดก็คุณแท็บได้พูดไปหมดแล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง กฎหมาย เอ ดี ซี ผมจะมาพูดถึงผลกระทบของพวกเราพี่น้องชาวใต้ทั้งสิบสี่จังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ผมเนี่ย เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะที่ แลนบริดจ์เนี่ยถ้าดีจริงคงไม่ไปถึงบ้านผมนะมันคงจะอยู่แถวนี้แหละนะคงจะไปไม่ถึง แต่นี่มัน เป็นมรดกบาปตกไปถึงที่บ้านผมเพราะฉะนั้น เกริ่นนำว่าพวกท่านจะช่วยผมนะ <laughs> ต้องต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะนี่คือผลกระทบภาพรวมนะผมยกตัวอย่างผลกระทบเนี่ยณวันนี้ เราจะเห็นเลยเราผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดเรื่องกฎหมายเพราะทุกคนได้ได้รับรายละเอียดกันหมดแล้วว่ามันหนักหนาสาหัสสำหรับ ชาวบ้านอย่างพวกเรานะโดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรทำสวนผลไม้สวนปาล์มสวนยางพวกนี้ ผลกระทบที่เห็นชัดๆเลย ก็คือเรื่องน้ำนะเรื่องธรรมชาติที่จะต้องสูญเสียไป บางคนฝันหวานนึกว่าจะได้ข้าวเวรคืนเท่านั้นเท่านี้ เชื่อผมพี่น้อง ไม่ได้ตามที่เราหวังเราคิดหรอกเพราะมันไม่มีอยู่จริงมันไม่มีอยู่จริงกับกับภาครัฐที่เขาเวรคืนให้เรา เพราะเขาเวรคืนตามประมวลกฎหมายเวรคืนที่ดินที่ที่เขามีอยู่เพราะนี่มันไม่ใช่ นิติบุคคลหรือว่าเอกชนจัดทำโครงการนะ ทีนี้ผมจะพาดพิงนักการเมืองนิดนะการพูดแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อใคร คนที่โซบัดซบที่สุดก็คือนักการเมืองนะ เพราะเขาเป็นผู้เสนอกฎหมายไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองจังหวัดไหนก็แล้วแต่เป็นผู้เสนอเพราะฉะนั้นพวกเราต่อไปเลือกตัวแทนเลือกผู้แทนเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ให้ดีนะครับลงลึกในรายละเอียดว่าเราสมควรจะเลือกคนไหนพรรคไหนผมไม่เคยเห็นเลยผู้แทนตัวแทนชาวบ้านของพวกเราเนี่ยที่จะ มาเดือดร้อนแทนพวกเราเนี่ยผมเห็นก็มีอยู่บ้างนะคนสองคนเหมือนน้องผู้หญิงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่เขาเก่งนะเขาก็พูดถึงเรื่องแลนเบ็ดเรื่องอะไร ก็ยกตัวอย่างผลกระทบ เมื่อกี้ผมว่าพูดเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตร ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยบ้านผม อำเภอหลังสวนเนี่ยกับพะโต๊ะเนี่ยอยู่ห่างกันไม่ไกลนะ ลงทุเรียนเกือบพันลงนะพวกพวกท่านทราบหรือไม่ว่าลงเหล่านี้เป็นลงของจีนเกือบทั้งหมดนะผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า หลงหลังสวนเนี่ยมากกว่าภาคตะวันออกเกือบสองเท่านะ มันไม่ใช่ตลาดเล็กๆมันเป็นหลงของจีนเกือบทั้งหมดเลย นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าผลกระทบ แล้วยิ่งเราติดตามข่าวนะวันนี้ ราคาทุเรียนเนี่ยทำทุเรียนกันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าปัญหาราคาจะได้กันโลละเท่าไหร่ซึ่งเป็นทุกข์มากกับกับคนทำสวนผลไม้แม้กระทั่งราคาปาล์มณวันปัจจุบันเนี้ย ท่านคิดดูมีปาล์มยังขายไม่ได้ผมตัดปาล์มนี่บางทียังต้องค้างไว้ในรถรอให้ลานเปิดถึงจะขายได้จำใจขายโลกี่บาทก็ต้องขายนะเขาให้มาพูดเรื่องกฎหมายแต่ผมพูดความความรู้สึกส่วนตัวกับกับท้องถิ่นที่ที่จะโดนนะนะ เจ็ดเจตนาครับ ของเครือข่ายรักประตูเนี่ยพวกเรา ค้านมาตั้งแต่ต้นนะไม่เอาแน่นอนเรื่องเรื่อง กฎหมาย เอ ที ซี แลนบิดเนี่ยเพราะว่าแลนบิดจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีกฎหมายตัวนี้เป็นตัวตัวเป็นตัวนำนะ ที่ที่เรารับรู้กันมาเพราะฉะนั้น พวกเรา ต้องลุกขึ้นกันอย่างอย่างเต็มความสามารถต้องร่วมมือกันทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเกิดเวทีแบบนี้ณจุดใดถ้าเป็นไปได้ผมอยากเชิญชวนทุกคนให้ให้ไปร่วมกันแสดงพลังว่าเราไม่เอาอย่างน้อยๆรัฐบาลก็สะดุ้งนะผมว่ารัฐบาลก็คงสะดุ้งณวันนี้ถ้ามีนักข่าวมีอะไรประชาสัมพันธ์ออกไปก็เขาจะได้รู้ได้เห็นว่า คนใต้เนี่ยไม่ใช่เอาอะไรมามาลงให้เขาแล้วเขาจะรับเสียทุกเรื่องซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเดือดร้อนหนักหนาสาหัสสำหรับภาพรวมของของคนเบื้องต้นนี่โดนสี่จังหวัดนะแต่ต่อไปก็เหมือนอคุณวิโชคศักดิ์ว่ามันลามไปหมดทั้งภาคนะก็คงคงจะไม่มีอะไรมากนะผมก็พูดเรื่องเรื่องผลกระทบคงคง ลึกๆก็คงแค่นี้เนาะครับ ครับขอบคุณทุกคนครับ